เลิกไฮโซพก โพสต์รูปคู่ชัด เผยสัมพันธ์ที่แท้จริงอั้ม พัชราภาไฮโซนิน เที่ยวทริปหวาน จนมีภาพขี่หลังโผล่ งานนี้ทำเอาแฟนๆ ต่างลุ้นอย่างใจจดใจจ่อกันเลยทีเดียว สำหรับสถานะหัวใจของซุปตาสาว อั้ม พัชราภา ที่ก่อนหน้านี้มีภาพไปดินเนอร์กับนักธุรกิจหนุ่ม ไฮโซนินชนิน ถึงแม้จะมีเพื่อนๆไปร่วมโต๊ะอาหารด้วย แต่ภาพคู่ของสาวอั้มกับไฮโซนิน ดูใกล้ชิดและดูหวานกันแบบสุดๆ จนทำให้แฟนๆ แอบลุ้นกันยกใหญ่ ถึงสถานะหัวใจของทั้งสองคนจะเป็นเช่นไร ที่สำคัญยังมีภาพตอกย้ำความสนิทเมื่อมีภาพสาวอั้มขี่คอ สาเหตุมาจากเมื่อย ระหว่างเดินเที่ยวช็อปกลางเมืองฝรั่งเศส ล่าสุด ไฮโซนินชนิน โพสต์ภาพคู่สาวอั้ม ลงไอจีส่วนตัวพร้อมแคปชั่นแบบเคลียร์ๆ ถึงสถานะของทั้งสองคนในตอนนี้ว่า เพื่อนกันนะครับ มาเที่ยวเป็นเพื่อนคุณนายอั้มครับ งานนี้ไม่พลาดที่แฟนคลับและเพื่อนๆ จะเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก บางส่วนแซวขำๆถึงทริปหวานนี้และบางส่วนยังไม่เชื่อสถานะที่ไฮโซนินบอกมา ก่อนหน้านี้หลังจากที่นางเอกซุปตาของเมืองไทย อั้ม พัชราภา กลับมาโสดอีกครั้ง ก็เรียกได้ว่าเสน่ห์แรงไม่เบาจริงๆ พอล่าสุดก็มีภาพนางเอกสาวไปร่วมทานดินเนอร์ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นกับแก๊งเพื่อน แต่ก็ทำเอาชาวเน็ตโฟกัสไปที่ไฮโซหนุ่มนักธุรกิจ อย่างไฮโซนินชนิน ที่เป็นนักธุรกิจเจ้าของกิจการโรงแรมซึ่งหนุ่มคนนี้โปรไฟล์ดีไม่ธรรมดา เพราะเขาเป็นถึงนักธุรกิจ ทายาทพันล้านผู้นำเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้าในอุตสาหกรรม และเป็นเจ้าของโรงแรมดังในพัทยา โดยทางด้านของแฟนเพจ เฟซบุ๊ก อั้มพัชราภาชัยเชื้อ ได้ออกมาเฉลยสถานะของทั้งคู่ไว้แล้วว่า มีคนถามเข้ามาเยอะว่า หนุ่มข้างพี่อั้มคนนี้เป็นใคร เป็นเพื่อนในกลุ่มเฉยๆนะ คุณนินชนินเตรัตนชัย นักธุรกิจหนุ่มทายาทพันล้านผู้นำเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้าในอุตสาหกรรม และเป็นเจ้าของโรงแรมดังในพัทยานั่นเอง ซึ่งแต่หลังจากที่ฝ่ายชายโพสต์รูปนี้ออกไป ก็ยังมีคนที่รู้จักได้เข้ามาคอมเมนต์แซวกันเป็นจำนวนมาก หลังจากที่อั้มพัชราภาชัยเชื้อออกมายอมรับว่า สถานะของตัวเองกับไฮโซพก ประธานวงพรประภาตอนนี้กลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม ซึ่งจากคำตอบของนางเอกสาวซุปตา หลายคนที่แอบลุ้นคู่นี้อยู่ต่างผิดหวังกันไปและหลายคนคงอยากรู้ว่า อั้ม พัชราภาอยากได้ผู้ชายแบบไหนมาใช้ชีวิตคู่ด้วย ซึ่งอั้ม พัชราภาได้เคยพูดไว้กับแก๊งเพื่อนเมื่อประมาณกลางปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเอ็ด โดยเมพิชชนาธิ์เพื่อนซีได้อัดคลิปไว้ ในคลิปนั้น อั้ม พัชราภาได้บอกไว้ถึงผู้ชายในสเปคว่า ดูดี ไม่ต้องให้อะไรเรามาก แค่อย่าเจ้าชู้ อย่าเที่ยวกลางคืน มีเวลาให้ ถ้าอั้มโทรไปหาต้องรับโทรศัพท์ตลอด ถ้าประชุมไม่เป็นไร แค่บอกว่าประชุมก็รู้ อย่าหายไป อย่าแอบไปเที่ยว อย่าโกหก เพราะเจอคนที่โกหกบ่อย